โอ้โหนะ
พ่อหาพ่อหา
แป้งลืมลูกนี่
มาแล้วเหรอ
ทีละตัวทีละตัวโอ้เข้าไปก่อน
ต้องไปด้วย
อาตาเท่งตาอาตาไป
ใช่ต้มหล่อใช่ไหมล่ะ
เออตาไข่ต้ม
เยี่ยมเลย ตั้งอย่างนี้สิ
อุ๋งคอยตรงนั้นเลยนะลูก
แล้วหนูล่ะคะ หนูไปด้วย
อ่องยุ่ง
หนูไปด้วยไอ้หนูต้องคนสุดท้ายตลอดเลยเหรอคะพ่อ
ใส่บล็อกยุ่งอะใส่บล็อก เดี๋ยวจะกินข้าว อิ๋ว
ยึง
อ้าว แล้วทำไมพ่อต้มได้อยู่ข้างหน้าล่ะคะ
มีแต่ของหมาในรถมีแต่ของหมา
ของหมาของต้ม ก่อนไปดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้มด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาไข่ต้มขนมปังแล้วก็อุ๋งอุ๋งนะครับ มาแข่งครับ นี่ในงาน Pet Expo 2020 ครับผม แล้วทีนี้คือเรื่องของเรื่องอ่ะ วันแรกที่มาที่ที่เปิดงานใช่ไหมไอ้สามตัวเนี้ยมันทำรถเข็นพังไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ไอ้สามตัวไหนพ่อพูดให้มันดีๆหน่อย นี่มันต้ม
จริงเหรอ อย่างเงี้ยเนี่ยนะทำพัง
รถเข็นพังแล้วเออเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาแต่เช้านะครับ เพื่อมาหาซื้อรถเข็นสักหนึ่งคันนะฮะแต่ว่าทีเนี้ยมาเช้าเกินไปงานเปิด 10โมงครับ มาเร็วเกินไปงานยังไม่เปิดเลยต้องรอนิดหนึ่งนะ
เราก็ต้องมานั่งรอ
ตอนนี้ก็เข้าแถวรอกันนะคะ แล้วก็นั่งกัน
เดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อรถเข็นกันนะครับ เข้างานได้ยังแต่ยังยังยังรอสิบโมงครับผม
สิบโมงแล้วฮะ เปิดให้ต้มไปได้แล้วฮะ
อันนี้พร้อมมากแล้วเนี่ย
ใช่ฮะเหนื่อยมาก โอ้โห ตอนนี้เจ็บ เจ็บมือไปหมดแล้วดูดิ
แล้วพ่อจะบ่นทำไมคะเนี่ยมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่หรอคะ
ไอ้สองตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ทำรถเข็นพังสองตัวนี้
มันคือหน้าที่นะคะ
ต้มจะไปงาน่แล้ว
ใช
เย้ดีใจที่สุดเลยได้ไปเที่ยวด้วย
ตามพ่อตามมาพ่อตามมา
ไป
มาแล้วมาแล้ว
นี่รถเรานี่
นี่ได้รถเข็นอันใหม่ให้แม่เขามาดู
มา
โอ้โห
ให้ครับ ดูดิคันเบ้อเร่อเลยขึ้นรถ
ดีมากพ่อต้มต้องเข้าคนแรก
รถอึ๋งรถอึ๋ง
รถถุงใช่ไหมถุงเข้าไป
หนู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 ด้วยค่ะหนูด้วย
โอ้โหแต่กระโดดเข้าเองด้วย ไปปัง ปังเข้าไป
ต้มออกรถคันใหม่ให้ครอบครัวอีกแล้ว
โอเคครับ วันนี้พร้อมแล้วครับ very good เริ่มลุย พร้อมลุยแล้วครับผม
จากที่เหนื่อยกับการฉุดกระชากลากถูมา
เนี่ยคุณแม่
เหนื่อยมาก
นานมาก
ก็พูดเวอร์ไปนะ
ทรมานมาก
ก็ถ้าใครชอบรถเข็นนะ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านนี้นะวันสุดท้ายแล้วนะคะ
แม่ครับงานปิดไปแล้วครับ
จะดึง
เราคิดวันไหนครับ
วันที่วันที่งานเขาจบไปแล้วค่ะ
อ่า ยอดเยี่ยมครับ very good
ไปลุย
ไปเลยพ่อ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องขับเอง
ฮ่าดูซะก่อนว่าใคร
ก็อยู่ในลานแข่งขันแล้ว แต่ว่ายังไม่เริ่ม เพราะว่าเรามาเร็วเกินไป ครับผม
ต้องเหมือนคนขับจริงๆว่ะ
อ่
ตามมาเลย
ต้
า
ที่ยังว่างโดดขึ้นมาได้เลยนะฮะ
มซ้ายหน่อย ไม่ใช่มอไซค์ไม่ใช่มอไซค์
พ่อนี่ก็ชอบเล่นจริงๆเลย
อะสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปขอพี่ยอถ่ายรูปดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาว่างหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขากำลังเก็บบูธอยู่
เก็บบูธอยู่เหรอะ
ไหนนั่นมันพี่ยอมนี่พ่อ
สวัสดีค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ไหม
ใช่
อืมพี่ยอมจำได้จริงวันเนี่ย
ไปเสริมดังมา
ต้มพี่ยอด
พี่ย้อนนะต้ม แล้วก็พี่ส้ม
เมื่อกี้นั่งดูอยู่ครับ
ไม่ใช่ฮะ
ดู
ดูพี่ยอดพูดแล้วพี่ยอดดันกับกอลัมขึ้นไป
ดู ดูตอนที่ ขึ้นไป
พี่
บนโต๊ะอะ
พูดด้วยนั่งฟังจนจบเลย
กอลัมน่ารักมาก
พี่ยอดทำไรอะ พี่ยอดทำไรต้มอะ
แน่
คุณชายประลาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดอัดคลิปหน่อย
ฮะ
พ่อไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอัดคลิปมานานแล้วเนี่ย
เนี่ยแหละคลิป
เฮ้ยดีใจมากเลยเจอพี่ยอด
ดีใจมาก พี่ยอดเก่งมาก
ไข่ต้ม มากครับผมขอบคุณนะครับ ครับ ตามอยู่เรื่อย
อยู่สบาย
ทำไมไม่เห็นรถใหม่
อ้าวทำไมพัดลมล้มอย่างนั้นน่ะลูก
แน่นอนค่ะ
รถใหม่สบายไหมต้ม
หนู หนูไปด้วยหนูไปด้วยหนู
ฟังเชียร์
และตัวสุดท้ายนะคะสำหรับมือสมัครเล่นน้องลูน่าค่ะ
ไปด้วย หนูไปด้วย สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ลูน่าครับ
สู้ๆค่ะ
น้องสายพันธุ์บีเกิลนะคะ
เฮ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย หนูไปด้วยนะคะ
เชิญเลยค่ะ เอาไปไหน
อุ่งแล้วค่ะ
พยายามไม่ส่งเสียงเดี๋ยวจะไป
อุ่งแล้ว
น้องอุ๋งอุ๋งนะฮะตัวต่อไปแจ็ครัสเซลนะ
อยู่แล้วจะโชว์ให้ดู
อ่ะฮะ
ครับพร้อม
ใช่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเตรียม 3 2 1 เริ่ม
ไปค่ะ
ลูกต้มนี่มันลูกต้ม ดูซะก่อนว่าลูกใคร
ซิกแซกกลับค่ะ
ไข่ต้มใจเย็นนะไข่ต้ม
หนูเก่งมาก
เก่งที่สุดเลยค่ะ
เย
เข้าปีหลังโอเ
โอเค
้
คค่ะ
ไปแล้วขนมปัง
น้องฟูจิของเรา
ถึงตาต้มมาพ่อ
ต่อไปนะคะเป็น
ถึงตาต้มยัง
ขนมปัง
น้องนะคะหนมปังนะคะ น้องหนมปังเชิญค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วชูมือนะครับ เป็นตระกูลของแจ็ครัสเซลเหมือนกันครับ
ใช่ น้องมีความ alert มาก พร้อมแล้วนะคะสามสองหนึ่งไปค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวลูกวิ่งนำเลยอะ
ใจเย็นพ่อใจเย็นโหแค่นี้ก็วิ่งไม่ทันปังเหรอเนี่ย
โอ้กลับค่ะ โอ้โห มีความคล่องแคล่วมากอื้
ฮึบฮึบฮึบเย เข้าเส้นชัยแล้วดีใจที่สุดเลย
ม สุดยอดมากนะคะ
เสียวเสียวจะวิ่งชนเสามาก
ใช่แล้วอะต่อไปเป็นน้องภูตานนะคะ
สู้ๆนะคะแม่
ไงมั่งกับขนมปัง
ถ้าคุณแม่พร้อมคุณแม่ยกมือนะคะ
สนุกมากขนมปังเก่งมาก
จ้ามาค่ะปัง
จะบอกว่าต้มมาเก่งที่สุดอะ
พร้อมไหมคะคุณแม่
ต่อไปน้องภูตานค่ะ
สามสองหนึ่งไปค่ะ
ขายน้ำมันภูฏานนี่
ค่ะถ้าเลยเสาต้องกลับมาเสาเดิมนะคะ กลับค่ะแวะเยี่ยมชมตากล้องก่อน
หนูอยากเล่น หนูอยากเล่น
เออ
โอเคค่ะ
ใจเย็นยังไม่ถึงคิวเรา
หยุดเวลาค่ะ โอ
ฮ่าฮ่าเจ็บโยน
้
โอมาไหมเนี่ย
กลับค่ะกลับค่ะ โอ้โห
องอ่ะ
ฮ่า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 
เหมือนจะช่วยหรือจะไปขวางเขาเออ
พ่อไม่ได้หรอกอุ๋งต้องชนะ
สำหรับที่หนึ่งนะครับทำเวลาไป 18 วินาทีครับได้แก่น้องน้องอุ๋งอุ๋งครับ
ว้าว เชิญเลย
ไงล่ะหนูเก่งใช่ไหมล่ะหนูได้ที่หนึ่งด้วยเปล่า
น้องอุ๋งอุ๋งนะฮะเป็นแมวน้ำที่ใส่เสื้อของแจ็ครัสเซล
พ่อหนูเก่งมากพ่อพ่อหนูเก่งปะคะ
เจออืม
ครับผมขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ค่ะ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยว
หนึ่งเอาไป
แข่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุ๋งได้ที่หนึ่งรุ่นมือสมัครเล่น
ยูฮู
เก่งที่สุดแล้วค่ะ
บอกเลยว่าฟุกมากโคตรฟุกเลยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
แน่นอนค่ะว่าใครฟุกเด็ดนะโดนนะ หนูไม่ได้ฟุกนะคะ
มันมั่ว
ใช่แล้วก็ไข่ต้มได้ที่หนึ่งรุ่นมืออาชีพนะครับ
หนูตั้งใจวิ่งสุดชีวิตเลยพ่อ
ก็คือว่ามีอุ๋งวิ่งไปป่วน
แน่
แต่ว่าก็ยังชนะ
ว่าอุ๋งอีแล้ว หนูไปช่วยแล้วมาว่าหนูเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด
เพราะไอ้ต้มมันมั่ว อันเนี้ยอันเนี้ยพวกเนี้ยสายฟุกฟุกกันหมดเลย ส่วนปังได้ที่สาม
มาในที่สาม
เหรียญเต็มคอเลยจะบอกให้
ส่วนที่สอง คือปลื้มนะฮะปลื้มเพื่อนของอ่าเพื่อนของไข่ต้มเอง
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เพื่อนชานิดเฉือนกันนิดเดียวแค่ 0.5 วิ เท่านั้น เอ๊ะใช่ปะไข่ต้ม โอเค พวกเองเก่งมาก เดี๋ยวเราเกมต่อไปนะครับ เก่งมาก very good
ของดี
ตอนนี้สายพันธุ์เล็กนะคะ แบบมือสมัครเล่นนะคะ ตอนนี้ระดับสูงสุดคือ
ฮึบฮึบฮึบเย้
โอ้
ตาหนูแล้ว ตาหนูแล้ว
ยูฮู
สิบสองไปยี่สิบนิ้วอ๋อครั้งที่หนึ่งค่ะ
ฮู
โอ้นิ้ว
อาหารน้ำมันไข่ต้มนี่
โอเคครับรับทราบน้องบอก
รู้แล้วล่ะนะโดดนั้นใช่ไหมล่ะ
ยูฮู
ฮึบเออต่อไปยี่สิบนิ้วค่ะ
สบายมาก
อันนี้นะ
จัดไปเดี๋ยวต้มทำให้
ได้ยิน ได้ยิน อันนี้นะพ่อตอบแบบนี้นะ แล้วปั๊บพ่อ
วู้
เออโอ้โหเขากระโดดไกลมากเลยนะ ยี่สิบสี่นิ้วค่ะ
นี่ก็เพิ่มไม่ดูขาต้มเลย
ขาต้มสั้นแค่นี้เองพ่อ
เออ อันนี้นะ ดูไว้นะลูกนะดูไว้นะ โอเค โอเคครับอืมน้องบอกเคครับเคครับอ่า
ว้าฮู
เออ ครั้งที่หนึ่งค่ะ
ก็ว่าดูสูงแล้วนะ
ไปค่ะเป็นกำลังใจให้น้องน้องบอกไม่ได้หรอกพ่อ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช้าสวย เช้าสวย
อ่ะครั้งที่สองลูกทักทายทักทายเพื่อน
เช้าสวย เช้าเช้าโอ้พ่อ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ต้มยังไม่ได้ขอเบอร์เลยเนาะ
ตอนนี้นะคะความสูง
เอาเขาช่วยไหม
24 นิ้วนะคะ ครั้งที่สอง
ก็ยังไม่ได้ยิน ไอชาวหู
เดี๋ยวเรามาดูว่า
อือ
น้องสามารถกระโดดผ่านไปได้ไหมจับไหมลูกสี่ครั้งนะลูกอ๋ออ๋อสี่สี่สี่โอเค
ฮึบ
โอเคค่ะ
โอ้
ครั้งที่สองนะคะ
ยเสียดายว่ะ
โอ้
ติดจู่ไปแป๊บนึง
มีมุดโชว์ เดี๋ยวเรามาที่นะคะสุนัขสายพันธุ์ใหญ่นะคะ
ตะกี้นะคะผลการแข่งขันนะคะอุ๋งอุ๋งและไข่ต้ม
อันนี้สุนัขสายพันธุ์ใหญ่นะคะ
ครับ
จะมีเฉพาะมือสมัคร
ได้เท่ากันนะ
ความสูงเท่ากัน
เล่นนะคะ แบบใช้สายจูงนะคะน้องฮังเลน้อง
อืมแล้วชาวตัดสินใจให้
ไข่ต้มชนะ
วิสกี้ น้องโรนี่แล้วก็น้อง
มันไม่แฟร์เลยอะพ่อ
ทุกคนเห็นด้วยไหมคะถ้าคนเห็นด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะ
จริงๆอุ๋งต้องได้ทำอีกอ่ะ จริงๆอุ๋งโดนสูงกว่าพ่ออีกนะ
นะคะ
เด็กๆ มาเลยรับของรางวัล
โอเคค่ะ และลำดับที่หนึ่งนะคะทำความสูงได้ถึง 28 นิ้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฟินพ่อไม่เห็นหรอก เฮ้ย
28 นิ้วนะคะน้องฮังเล
หอมที่สุดในของกินอ่ะ
สำหรับสายพันธุ์ใหญ่นะคะ มือสมัครเล่นแบบใช้สายจูงนะคะเดี๋ยวเชิญด้าน
ไปทั้งของกินทั้งของเล่นเยอะแยะ
หนูขอหนูขอด้วยพ่อหนูขอด้วยด้วย
หน้าก่อนเลยค่ะเรียนเชิญคุณดารณีนะคะมอบเหรียญให้กับน้องฮังเลค่ะ
พ่อต้มคะ
เออหิวแล้วอะ
ไรพ่ออย่ายุ่งเนี่ยต้มหามานะนี่ต้มเอามานะ
หิวทุกอย่างเลยเนี่ยตอนนี้น้องอยู่ด้านหน้านะคะ
หยุดเลยพ่อหยุดเลย
โอเค ให้น้องอยู่ด้านหน้า โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมองกล้องนะคะ โอเคค่ะ
พ่อจะมาลากต้มอย่างนี้ไม่ได้นะ
หนึ่งสองสาม น้องปิดถุงเออน้องปิดถุงบอกของหนูของหนูอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องบราวนี่นะคะ เดี๋ยวเชิญมาถ่ายภาพร่วมกันเลยค่ะ เชิญน้องบราวนี่เลยนะคะ มาถ่ายภาพร่วมกัน อันนี้จะเป็นนะคะมือสมัครเล่นสายพันธุ์ใหญ่นะคะ
ต้องขอดูเช็คของก่อนได้มาถูกปะเนี่ย
และเดี๋ยวเราจะมีรางวัลสำหรับสายพันธุ์ใหญ่มืออาชีพด้วยค่ะ
ของหุงด้วยค่ะของหุงด้วยค่ะ
โอ้โหที่เมื่อกี้เราเห็นว่าน้องกระโดดแบบสูงถึง 32 นิ้วเลย
วิทยาเธอไม่ได้จะทายเธอแค่ตอบทาย
ตลาด
ตัวอะไรอะกินได้เปล่า
ฉันอยู่นี่นะ โอ๊ย ตา
มันเต้นน่าเกลียดมากเหมือนต้มเต้นเลยเพราะต้มเต้นไม่ใช่เหรอ
นอน ลื่นซา โอ๊ย พอสบายเราไม่ต้องรู้สึกผิดแค่เรานอนในคลื่นซัดเธอก็
เยอะ
You with me
ประหลาดประหลาดจริงเลย
ถ้าพร้อมแล้วเตรียม 3 2 1 เริ่ม
วึบ
อ้าว
หนูไม่เห็นนี่พ่อหนูไม่เห็น
ยาฮู ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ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 ไปเร็ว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 ตามไม่ทันนะดิพ่อหูช้าว่ะวู้ว้าวยาฮูโอ้โห
โอเค
โอ้แค่นี้เองเหรอวิ่งแค่นี้เองเหรอ
เป็นสายพันธุ์ jack russell นะ
จริงๆต้องวิ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
สักสิบรอบ
โอ้เออ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เย้เย้พ่อให้ไวเร็วพ่อ ไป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 เร็ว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 เดี๋ยวต้มพาพ่อวิ่งเอง มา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 พ่อตามมาเลยครับ เย้เข้าเส้นชัยแล้ว
โอเคครับ
ไอ้ต้อมไม่พอใจเหรอ ไม่ได้รางวัลอ่ะ
ใช่ต้องไม่พอใจ จริงๆต้องต้องชนะ
ดูน้อง ดูน้องน้องลูก
น้องบราวนี่ค่ะ
เออกระจอก
ค่ะ และนะคะที่หนึ่งของเราทำเวลาไปได้
โอ้
ๆลองลองเล่นยางเล่น
หนึ่งนาทีค่ะ โอ้โห
ได้ไหม
โอเคค่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเชิญคุณนิพานะคะด้านข้างเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
คลิปเหรอ
คลิป
ไม่รู้เรื่องแล้ว
เอานึกว่าถ่ายรูปเหรอ
นี่ นี่อวดอวดอวดนี
จริงๆอะต้อมต้องได้ทุกเหรียญเลย
่นี่นี่ จะบอกว่าอยู่เนี่ย ไม่มีที่หนึ่งมืออาชีพสักอันเลย ใช่ปะวะ
ร้อยเก็บภาพโอเค
มีเปล่าอ๋อ
เอา
ค่ะเดี๋ยวขอ
มือมีแต่มือสมัคร
ซิกแซก
นะคะด้านหน้า
เล่น
ซิกแซกได้ที่หนึ่งปะ
เลยค่ะ
ที่หนึ่งมือสมัครเล่นวะ
ด้านหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ ไม่มีมืออาชีพ
ไม่มีมืออาชีพ
มองกล้องเลยค่ะ
ไม่มีไอ้ตา
เจมองกล้องลูก
อย่าแกล้งดิอย่าแกล้งอุ๋งดิครับคุณพ่อ
มองกล้องก่อน ด้านนี้เลยลูก
ตลกว่ะพวกมึงอ่ะ
อ่ามองกล้อง
ถ้าชอบกดไลค์
นะคะเป็นลำดับขึ้นไปไปจนถึง 30,000 บาทเลยอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆในงานนี้ค่ะและน้องๆ
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป
น่ารักแบบนี้เอาไปนะคะเลี้ยงที่บ้านกัน และเดี๋ยวเราค่อยบอกกติกาในกิจกรรมนี้ค่ะ
แล้วเจอกันฮะ
ต้มรักทุก
เริ่มต้นด้านนี้
แนะนำชื่อน้องสุนัขเลยครับ
ค่ะ